ตอนนี้เป็นคณะทำงานย่านบ่านซ้านที่ทำกิจกรรมเพื่อชุมชนอยู่เนี่ยเราก็จัดกิจกรรม ย่านมงคลของคนดวงดีนะคะเป็นโฮ้เส่บ่านซ้านเราก็พาคนที่ร่วมกิจกรรมมีทั้งเครือข่ายของสสส.ซึ่งก็จะมีพี่ๆที่มาจากขอนแก่นมาจากสงขลามาจากบางลำพูนะคะที่กรุงเทพแล้วก็รวมทั้งคนในภูเก็ตที่สนใจเนี่ยมาร่วมกันหิ้วกับข้าวในศาลเจ้าเพื่อไป พูดคุยกันเรื่องการกินเจียฉ่ายยังไงให้เป็นมงคลในช่วงของเทศกาลถือศีลกินผักของชาวจังหวัดภูเก็ตค่ะเราก็พาคนที่ร่วมกิจกรรมมาหิ้วข้าวที่ศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเต้าโบเก้งกันเพื่อมาได้รับบรรยากาศได้รับความเป็นมงคลได้มีประสบการณ์ในการหิ้วข้าวในครั้งนี้ร่วมกันค่ะเพื่อจะเข้าไปทานอาหารด้วยกันแล้วเดี๋ยวเราจะมี วิทยากรพิเศษจากศาลเจ้ามาให้ความรู้เรื่องการกินผักยังไงให้เช้ง เคล็ดลับต่างๆรวมทั้งข้อปฏิบัติในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยให้เราได้ รู้จักได้เข้าใจด้วยกันค่ะถือเป็นการโปรโมทประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่เป็นมงคลของคนภูเก็ตให้คนท้องถิ่นแล้วก็คนข้างนอกได้รู้จักแล้วก็ได้รณรงค์ให้ผู้คนหันมาร่วมกิจกรรมนี้มากขึ้นค่ะ ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งของ คนในพื้นที่ที่เราอยากจะโปรโมทต่อไปให้เกิดการ ถือปฏิบัติแล้วก็เป็นการเรียนรู้ธรรมเนียมร่วมกันในครั้งนี้ค่ะเป็นการต่อยอดกิจกรรมไปด้วยกันของคนในชุมชนค่ะ
มาครั้งนี้มาดูการทำงานของเครือข่ายกลุ่มวิสาหกิจเพื่อสังคมที่บ้านซ่านนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสมาในช่วงของเทศกาลถือศีลกินผักของชาวภูเก็ตด้วยนะคะมาเห็นพลังอันยิ่งใหญ่มาเห็นพลังความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ความร่วมแรงร่วมใจกัน เราเคยเห็นประเพณีนี้นะคะเทศกาลนี้ผ่านทางหน้าสื่อนะคะแต่วันนี้เรามีโอกาสมาเห็นเองเนี่ยเราเห็นถึงพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่เห็นความร่วมมือร่วมใจและที่สำคัญที่สุดก็คือเราเห็นเด็กเยาวชนวัยรุ่นนะคะออกมาเยอะมากนะคะนี่คือเรียกว่านี่คือความเข้มแข็งนะคะนี่คือความสำคัญในเทศกาลถือศีลกินผักนี้แล้วก็จะนำไปสู่การสร้างพลังความร่วมมือในการพัฒนาเมืองภูเก็ตต่อไปค่ะ
แล้วก็ทำยังไงจะให้ เศรษฐกิจชุมชนเนี่ย ซึ่งในอดีตเนี่ยสสสเนี่ยสนับสนุนในแง่ของการให้เงินเปล่าเพื่อให้เกิดกิจกรรมทางด้านสังคม แต่ปัจจุบันเนี่ยสสสอยากจะ เขาเรียกว่าพัฒนาให้ การส่งเสริมชุมชนเนี่ยมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น ผ่านแนวคิดเรื่องของวิสาหกิจชุมชนเพื่อสังคม เพื่อให้ชุมชนเนี่ยสามารถอยู่ได้เลี้ยงตัวเองได้ในขณะเดียวกันก็ยังคง สามารถได้รับเงินบริจาคจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนอย่างต่อเนื่องครับผม